สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ ห้า กับ เก้า นะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าห้า สามห้าเจ็ด เจ็ดเก้าสาม ห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง เนาะ หรือจะเก้าสามหนึ่งก็ได้นะ หรือจะห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่ง หนึ่งเก้าสาม หนึ่งห้าเจ็ด อย่างนี้ก็ได้เนาะ เอาหนึ่งใส่ จับคู่ก็ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อเอานะมันถึงง่ายดีนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืม ลาวพัฒนาเราเฉพาะกิจเรา วี ไอ พี เด้อ สามแนวทางนี้มันจะ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวมาซื้อด้วยกันนะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ